เพื่อที่เขาจะไม่มาหลอกคุณได้ง่ายๆ หรือว่าคุณ สมมติว่าคบกัน ไปได้สักพักหนึ่งคุณจะได้ดูเขาออก แล้วคุณจะได้แบบรีบออกห่างให้เร็วที่สุด ถ้าเขามี 5 ลักษณะนี้นะคะ 1 เขาทุ่มเทซื้อของให้คุณแบบปรนเปรอคุณจนแบบว่ามันเกินไปนะคะจนดูเหมือนกับว่าแบบ มันทำไมมันดีอย่างนี้มันแหมไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย คือแสดงว่าเขาต้องการที่จะแบบว่ามีอำนาจเหนือคุณนะคะด้วยการปรนเปรอซื้อของให้คุณอย่างกับเป็นเจ้าหญิง แต่ การที่เขาทำอย่างเงี้ยอย่างที่บอกค่ะเขาต้องการมีอำนาจเหนือคุณ เพื่อที่คุณจะได้แบบว่าขึ้นอยู่กับเขาอย่างเดียว เขาจะพูดเขาจะสั่งอะไรเขาจะอะไรยังไง หรือว่าเขาจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไรยังไง คุณก็แบบมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป คุณก็จะไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกแบบเหมือนเป็นหนี้บุญคุณเขานะคะเพราะเขาซื้อของขวัญให้คุณซื้อนู่นซื้อนี่ให้คุณซื้อเสื้อผ้าแพงๆให้คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเป็นหนี้เขาอะพูดแบบจะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูด พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเขามีชู้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติคุณก็ไม่กล้าพูดก็แบบเก็บกดไว้ในใจตัวเองอย่างเดียว เพราะว่า คือแบบก็อย่างที่บอกค่ะ รู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาเพราะเขาซื้อของแพงๆให้เขาพาไปทานอาหารแพงๆไปนู่นไปนี่ ก็เลยส่วนมากค่ะ ผู้หญิงเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ผู้ชายส่วนมากที่ชอบมีชู้ถึงชอบปรนเปรอภรรยาตัวเอง ชอบปรนเปรอแฟนตัวเอง เพราะว่าเหมือนกับว่าแบบปิดปากไม่ให้คุณไม่กล้าพูดนะคะสังเกตนะคะส่วนมากผู้ชายรวยๆถึงชอบมีชู้ไงคะคือผู้ชายจนๆก็มีค่ะเขาเพราะว่า เขาปรนเปรอคุณทุกอย่างจนคุณรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาแล้วก็เลยไม่กล้าพูดค่ะปิดปากเงียบ คือแบบว่าคุณจะกลายเป็นคนที่แบบว่าเหมือนคนซื่อคนโง่ก็ว่าได้ค่ะ แบบว่าหลงทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการที่เขาแบบ demand อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาเขาซื้อของให้คุณเขาปรนเปรอคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเป็นทาสเข้าไปในตัวค่ะ คือแบบ ยังไงอะ กลายเป็นคนแบบว่าเขาจูงจมูกไปทางไหนก็ไปเขาอะไรยังไงก็ไปเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาเหลือเกินเขาซื้อของให้ ของแพงๆให้กระเป๋าแพงๆให้เสื้อผ้าแพงๆให้ซื้อบ้านซื้อรถให้ คือเขาก็เลยจะแบบจูงจมูกคุณได้ง่ายค่ะเขาจะทำอะไรเขาจะอะไรยังไงคุณก็ตามเขาหมดทุกอย่างไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรทั้งนั้น อันนี้ก็สมควรระวังเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเวลากำลังเล่นๆหยอกๆกันเนี่ยแล้วเขาเอามือมาแบบมากุมคอข้างหน้าคุณไว้อย่างนี้เนี่ย แสดงว่าเขาเนี่ยจะเริ่มแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบอาจจะทำร้ายร่างกายคุณได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่า มีการทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงขึ้นมาเนี่ย เขาก็อาจจะแบบว่า ลงมือตบตีทำร้ายร่างกายคุณได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้สังเกตออกพฤติกรรมเขาถ้าเขาแบบว่าเวลาเราเล่นหยอกๆกันเหมือนดูไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเขาเอาจู่ๆมือมากุมคอคุณไว้ข้างหน้าคุณอย่างเงี้ยเนี่ยระวังไว้เลยค่ะว่า เป็นการส่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยอาจจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายคุณได้ ถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะกันขึ้นมาแบบจนแบบ ถึงขั้นรุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสมมติว่าเดินเดินกันเนี่ยเดินไปเดินเที่ยวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบชอบดึงมือคุณจูงคุณให้คุณตามเข้าไปอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยชอบใช้ร่างกาย รุนแรงกับคุณ ชอบใช้ร่างกายเป็นการบังคับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คืออีกข้อหนึ่งให้คุณสังเกตให้ดูให้ดีๆ เพราะฉะนั้น ถ้ารีบปลีกตัวออกห่างได้ปลีกตัวออกห่างเลยค่ะ เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะลงมือตบตีทำร้ายร่างกายคุณได้ ถ้าเกิดว่ามีการทะเลาะกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นให้สังเกตสิ่งนี้ให้ดีๆด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่3ก็เหมือนต่อจากข้อที่2คือสมมติว่าทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยหรือว่าแบบเถียงกันแบบไม่ถึงขั้นรุนแรงอะไรแบบเถียงกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าโทษคุณฝ่ายเดียวแบบไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดเลยอะไรเงี้ยแบบว่า คือมันชักไม่ดีแล้วอ่ะมันรู้สึกยังไงยังไงแล้วแหละถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียว คือเขาเป็นฝ่ายถูกอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเขา จะชอบพูด แบบเหน็บแนมให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอย่างงุ้นอย่างนี้ คุณก็จะเลยรู้สึกเริ่มรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแบบเจ็บใจตัวเอง แบบ เจ็บช้ำน้ำใจแบบ อดกลั้นพูดไม่ออก คือเขาจะแบบว่าสาดใส่คุณอย่างเดียว คือแบบ เป็นผู้ชายปากดีว่างั้นเถอะ หรือไม่แบบว่าคือแบบยกความผิดให้คุณอย่างเดียว จะไม่ยอมรับผิดไม่อะไรทั้งนั้น ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้ชายอย่างนี้ก็รีบปลีกตัวออกให้ห่างให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันไปแล้วหรือว่าคบกันไปนานแล้ว คุณจะดึงตัวออกยาก แล้วคุณก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าเก็บกด เจ็บช้ำน้ำใจมากขึ้น เริ่มขาดความมั่นใจในตัวเอง เริ่มโทษตัวเอง เพราะว่าเขาพูดโทษคุณทุกวันทุกวันไงคะคุณก็เลยซึมซับเอาสิ่งนั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆฉันเป็นฝ่ายผิดเอง ฉันเป็นคนไม่ดีเอง ฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้ คือเริ่มโทษตัวเองไปเรื่อยมันก็จะเริ่ม กัดกร่อนความมั่นใจในตัวคุณเนี่ย ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็จะแบบกลายเป็นในที่สุดก็กลายเป็นคนที่แบบว่าเกลียดตัวเอง เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแบบคือ คือผู้ชายอย่างนี้แบบว่าเป็นคนหลงตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเขาไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผู้ชายอย่างนี้ถ้าออกห่างได้แบบว่าออกห่าง ให้เร็วที่สุดค่ะ ก่อนที่จะหลวมตัวตกหลุมรักเขามากไปกว่านี้จนถึงขั้นแบบย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังมีเวลาถ้ายังมีโอกาสออกห่างได้ในขณะที่ยังเริ่มคบกันเนี่ย ก็รีบตัดความสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดค่ะ ข้อที่4นี่ส่วนมากคนไทยจะเป็นกันมากค่ะ คือ ถ้าพ่อแม่เขาเข้ามา พัวพันเกี่ยวข้องในชีวิตเขามากเกินไปเนี่ย คุณนี่ก็ไม่ดีแล้วล่ะ เพราะว่าคุณเขาจะแบบว่าเชื่อพ่อแม่เขาทุกอย่างเลย นี่แบบว่าเจอมามากเลยค่ะในสังคมคนไทยเนี่ย พ่อแม่เขาเนี่ยโดยเฉพาะแม่เนี่ยจะเข้ามา แบบเกี่ยวพันในชีวิตเขามากเกินไปแบบว่าเหมือนลูกเขาไม่โตสักทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนแบบเหมือนเป็นมือที่สามเหมือนเป็นคนที่สามที่แบบว่าไม่มีสิทธิ์ในชีวิตเขาเลย แบบว่าเขาเชื่อแม่เขาทุกอย่าง เชื่อพ่อเขาทุกอย่าง คือส่วนมากแม่ค่ะ เพราะว่า คนไทยเนี่ยเป็นมากเลยกับ แม่สามีเนี่ยจะชอบเข้ามา แบบเกี่ยวพันในชีวิตสามีเกินไป เกี่ยวพันในชีวิตแบบบงการทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างงุ้นอย่างนี้ คือแบบว่าถ้าเจอผู้ชายแบบนี้นะ ก็รีบให้ออกห่างให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่า อยู่ต่อถ้าอยู่กันไปเนี่ย คุณจะแบบไม่มีสิทธิ์อะไรเลย คุณจะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทางนั้น แม่เขาจะบงการทุกอย่าง แล้วเขาก็จะเชื่อแม่เขาด้วยค่ะ อันนี้เจอมากเลยค่ะในสังคมคนไทย เพราะฉะนั้นถ้าเจอ แบบนี้นะ ให้รีบออกห่างให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าคุณเป็นแฟนเขาคุณเป็นภรรยาเขาคุณจะต้องมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรที่จะอะไรได้ทุกอย่าง ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแม่เขามีสิทธิ์ทุกอย่าง ข้อที่5ถ้าเขาไม่อยากรับรู้รับฟังอะไรแบบปัญหาชีวิตของคุณหรือว่า เรื่องราวอะไรที่คุณอยากจะปรับทุกข์ปรับสุขคือปรับทุกข์ปรับสุขกับเขาไม่ได้เลยเนี่ยเขาไม่สนใจไม่แคร์ไม่อะไรทั้งนั้น คุณก็ รีบออกห่างได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่กันไปนะ คุณก็ไม่มีความสุขค่ะ เพราะว่าเขาไม่แคร์คุณ ถ้าเขาแคร์คุณเขาก็จะแบบว่าเป็นที่ปรับทุกข์ปรับสุขได้ แต่ถ้าผู้ชายแบบว่าไม่สนใจเลย คุณก็เสียเวลา กับเขาไปเปล่าๆค่ะ เพราะว่าการที่เราจะอยู่กับใครสักคนได้เนี่ย เราจะต้อง ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียว เราจะต้องรู้สึกว่ามีความอบอุ่นทั้งทางร่างกายทางใจด้วย คือรู้สึกมีความปลอดภัยทั้งทางร่างกายทางใจ ไม่ใช่ว่า พอจะปรับทุกข์ปรับสุขอะไรสักหน่อยก็ไม่มีเวลาไม่ว่าง คุณคิดมากไปคุณอย่างงู้นอย่างนี้ไปคือแบบว่า คือไม่สนใจเราเลยอ่ะไม่แคร์เลยอ่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างคือเพราะว่าเขาคุณปรับทุกข์ปรับสุขอะไรกับเขาไม่ได้เลยอ่ะเขาไม่แคร์ไม่สนใจ คุณคือแบบว่าผู้ชายอย่างนี้ก็อยู่ด้วยไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงถ้าเขารักคุณจริงเนี่ยเขาจะต้องแคร์คุณเขาจะต้อง สนใจคุณ มีความห่วงใยคุณไม่ใช่แต่ร่างกายทางร่างกายอย่างเดียวทางใจด้วยว่าคุณเนี่ย มีปัญหาอยากจะปรับทุกข์ปรับสุขอะไรมั่งเขาจะอยากจะสนใจฟังอยากจะช่วยเหลือคุณอยากจะให้คุณเป็นที่พึ่งเขาได้ทั้งทางกายทางใจไม่ใช่แต่ทางกายอย่างเดียวแค่นี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงไทยทั่วโลกก็ แชร์ไปให้สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะแชร์ไปให้ทั่วเลยนะคะเพราะมันอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้หญิง สักคนนะคะที่ต้องการความรู้แบบนี้ มากๆเลยนะคะ